บริษัท Innobic Nutrition จำกัด ในกลุ่มบริษัทปตทจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ กัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคลาแบรนด์ Innorich ครั้งแรกของกลิ่นรสสมุนไพรตรีผลาในรูปแบบกัมมี่ที่เคี้ยวสนุก ครบรส ดึงจุดแข็งสมุนไพรไทยตรีผลาที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุล ผสานความหอมของกัมมี่กลิ่นรสโคลาอร่อย ทานง่ายได้ประโยชน์ เดินหน้าเตรียมกลยุทธ์รุกตลาดคนรุ่นใหม่และวัยทำงานด้วยพรีเซนเตอร์หนุ่มอารมณ์ดีมาริโอ เมาเรอร์ครับ ซึ่งทางบริษัท Innobic Nutrition จำกัดดำเนินธุรกิจโภชนาการทางการแพทย์และโภชนาเภสัชอย่างครบวงจร เพื่อต่อยอดงานวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์โภชนาการสุขภาพออกสู่ตลาด และด้วยการเป็นบริษัทของคนไทยที่เล็งเห็นศักยภาพของสมุนไพรไทย ประกอบกับปัจจุบันผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย จึงมีความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรดั้งเดิมของไทย เป็นขนมทานเล่นที่ได้คุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลครับ โดยสรรพคุณของสมุนไพรตรีผลาเป็นยาแผนโบราณที่มีส่วนผสมจากผลไม้ 3 ชนิด คือ มะขามป้อม ให้วิตามินซีสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สมอไทย มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบขับถ่าย และสมอพิเภก ให้คุณสมบัติในการปรับสมดุลธาตุ ในอดีตตรีผลาเป็นยาแผนโบราณ มักใช้ในรูปแบบยาต้ม แม้จะมีสรรพคุณหลายด้าน แต่จะถูกพูดถึงในเรื่องของรสชาติที่ทานยากทำให้หลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เข้าไม่ถึงสมุนไพรชนิดนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ Innobic Nutrition ได้พัฒนาและดึงศักยภาพของตรีผลามาต่อยอดเป็นกัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคลาได้ทำให้สมุนไพรไทยสามารถเข้าถึงผู้บริโภครุ่นใหม่ได้ครับ สำหรับกัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคลาแบรนด์ Innorich เป็นผลิตภัณฑ์ที่ Innobic Nutrition มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ ในรูปแบบของกัมมี่กลิ่นรสสมุนไพรทานสนุกเคี้ยวง่ายรสชาติอร่อย โดยสามารถสัมผัสความอร่อยสไตล์ใหม่ในราคาซองละ 38 บาทได้แล้ววันนี้ที่ Tops Gourmet Market Jiffy Villa Market Foodland Fascino หรือ Innobic Official Store ใน Shopee Lazada และ TikTok Shop ครับ 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต